นักเรียนจับกระดาษที่ตัวเองได้รับไปแล้วมาดูพร้อมกัน อ่ะทุกคนมาดูพร้อมกันในกระดานคุณครูก็มีเหมือนของนักเรียนไหมคะเหมือนนะคะคำแรกคำที่หนึ่งอ่านว่า มะระอีกหนึ่งครั้งค่ะ เก่งมากแล้วก็เลื่อนมาฝั่งขวามืออ่านว่าอะไรคะ ฮะอะไรนะคะฝากาลงมาข้างล่างอ่านว่า ราคาตุ๊กตาหมีตัวนี้ราคากี่บาทคะ อะไรนะคะ สามพันห้าสิบเหรอสามร้อยห้าสิบบาทต่อไปรูปอะไร มะพร้าวแต่เราใส่คำว่าอะไร กะอะไร กะลากะลาต่อไปรูปต่อไปข้างล่าง อะไรคะทออาทายออายาทายารูปต่อไปข้างนี้ ระอะไร ระกาแปลว่า ไก่ระกาแปลว่าไก่ต่อไปข้างล่างรูปอะไรคะ สา สาลาและรูปสุดท้ายปะทะกันชนกันเลยอ้าวอ่านตามคุณครูชี้ของตัวเองพร้อมนะมะระ ฝากา ราคา กะลา ทายา ระกา สาลา ปะทะ อ่ะทีนี้หนูเอาดินสอขึ้นมาหนึ่งแท่งคุณครูพูดคำไหนหนูต้องไปแตะคำนั้นพร้อมนะใช้ฝั่งที่ไม่ใช่ดินสอนะคะใช้ฝั่งยางลบหนูจะใช้เป็นยางลบแท่งยาวแบบนั้นก็ได้เอาพร้อมนะจับให้มั่นจับให้มั่นค่ะพร้อมนะคุณครูพูดคำไหนหนูไปชี้คำนั้นพร้อมนะคะอย่างเช่นตัวอย่างตัวอย่าง ถ้าคุณครูบอกว่า ราคา ชี้ที่ราคานะเอาไหมเอาดินสอหรือว่าอุปกรณ์ของหนูชี้ได้เลยพร้อมนะคะ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ไม้บรรทัดก็ได้ไป พร้อมหรือยังคะ พร้อมนะ คุณครูชี้คำว่า อ่ะ คำว่าอะไรดีนะแต่ละคนตายอยู่แบบนี้เลยคุณครู พร้อมจิ้มมากเลยอ่ะว่าชี้คำว่าว่าว่าโอ้เก่งมากถ้าคุณครูบอกว่าชี้คำว่า กะลา เออแล้วพูดคำว่ากะลาด้วยแล้วจิ้มลงไปจิ้มจิ้มค้างค้างลงไปตรวจไหนกะลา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 ไหนกะลาคะอันนี้ถูกกะลาไหนกะลาจิ้มไว้จิ้มไว้จิ้มแบบนี้จิ้มตั้งแบบนี้นะลูกเออตั้งไว้แบบนี้ตั้งกะลาถูกต้องกะลากะลากะลามะพร้าวโอ้ถูกกันหมดเลยถูกกันหมดเลยเอามายกขึ้นมาพร้อมเวียนก่อนเวียนกระดาษชี้คำว่า ระกะระกะ ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบระกะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ระกาอยู่ไหนคะอ่ะถูกต้องไหนระการะกาถูกต้องถูกต้องไหนดูข้างหลังถูกไหม ระกาก็คือรูปอะไรคะไก่โอ้ถูกกันหมดเลยอันนี้ชี้ให้เสร็จเขียนก่อนอันนี้เขียนก่อนค่อยทำอ่าชี้ให้ถูกแต่ว่าชี้เบาๆนะอย่าให้มันยับข้างหลังถูกมาเลยระกาเก่งมากเพราะดินสอขึ้นมาอุปกรณ์จับเรดาร์ขึ้นมาเรดาร์หมุนก่อนเรดาร์หมุนหมุนหมุนจับสัญญาณพร้อมชี้คำว่า อาชี้คำว่า มะระหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบไปตรวจแล้วเรดาร์ไปตรวจหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนไหนมะระอันนี้ผิดไปหนึ่งคนมะระมะระ ถูกถูกถูก เปิดถูกหมดปลื้ดโอ้เก่งหมดแถวนี้ มะระ มะระมะระสุดยอดอ่ะผมผมเปลี่ยนใหม่มะระอยู่ไหน โอ้เก่งมากถูกต้องแล้วพร้อมคำต่อไปเรดาร์ขึ้นมา พร้อมหมุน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 เรดาร์หมุนหมุนหมุนอ่า ต่อไป ชี้คำว่า ชี้คำว่า ปะทะ ตัวแล้วนะตัวแล้วนะหนึ่งสองสามเออถูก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 ฝั่งนี้ปะทะปะทะ ปะทะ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 โอ๊ยไม่มีคนผิดเลย ปะทะปะทะปะทะผมหนึ่งคนผมหนึ่งคนเมื่อกี้คุณครูเห็นแล้วในของผมเขียนใหม่เลยอันไหนคะอันนี้ปะทะปะทะแปลว่าอะไรคะ ชนกันดังปั้งเลยแต่ในรูปเป็นอะไรชนกันคะรถชนปะทะกันพร้อมเรดาร์ขึ้นมาเรดาร์ขึ้นมาหมุนหมุนหมุนพร้อมนะ คำต่อไป ชี้คำว่า ชี้คำว่า ศาลา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพร้อมครูไปตรวจข้างหลังก่อนศาลาฝั่งนี้ถูกหมดฝั่งนี้ ถูกหมดฝั่งนี้ไหนศาลาถูกหมดฝั่งนี้โอ้ยถูกหมดเลยรอบนี้ไม่มีใครผิดเลย โอ้เก่งมากไม่มีใครผิดเลยพร้อมคำต่อไปยกเรดาร์ขึ้นมาหมุนเรดาร์ก่อนหมุนขึ้น หมุนลงเอาหมุนหมุนอยู่กับที่พร้อมนะคำต่อไปคำว่า คำว่า ทายาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปแล้วนะไปตัวแล้วนะทายาอยู่ไหนทายาทายาทายาโอ้โหหายแน่นอนใครเป็นแผลหายแน่นอน ใครผิดใครผิดใครผิดโอ้ยทำไมเก่งจังเลยอะคุณครูหาคนผิดไม่เจอเลย อืมทายาเก่งทุกคนเลย เออเก่งมากไหนตบมือให้ตัวเองหนึ่งร้อยทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง เก่งจริงๆอ่ะถ้าเก่งของจริงต้องอ่านให้ครูฟังได้ อ่ะไหนต่อคำที่หนึ่งคำว่า เก่งมากคำที่สองมาฝั่งนี้ ฟ้ากาลงมาคำต่อไป สุดยอดคำต่อไป อีกหนึ่งครั้ง ชัดๆกะลา กะลา ลงมาข้างล่าง ทายาคำต่อไป ระกา ระกา คำต่อไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม คำสุดท้าย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เก่งมากถ้าเก่งแบบนี้ลงมือระบายสีได้เลยอ่าแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูตัก ครับ ครับ ค่ะ ระบายด้วย เลยนะ ตัดเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยเอาเฉพาะเอาเฉพาะขอบนอกออก ครับ นี่ครับดูครับ ใครระบายสีเสร็จแล้วมาเอากรรไกรเลยค่ะครับ